สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThaiRide Reviews ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ รีวิวแบบละเอียดและข้อมูลจริงครบถ้วนวันนี้เรามีอีกหนึ่งกระบะในตำนานที่หลายคนตั้งตารอคอยมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นล่าสุดจากค่าย Toyota ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานและอยู่คู่กับคนไทยมานานหลาย สิบ ปีรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาใหม่ ทั้งคันเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้ทำงานจริงจัง และคนที่ต้องการรถสำหรับการเดินทางและใช้ชีวิตประจำวัน Toyota Hilux เป็นชื่อที่คนไทยคุ้นเคยมานาน เพราะตั้งแต่รุ่นแรก จนถึงปัจจุบันมันไม่เคยหายไปจากตลาดเลย Hilux คือสัญลักษณ์ของความอึดความแกร่ง และความทนทานหลายคนเลือก เพราะมันใช้งานได้สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกหนักการขับลุยเส้นทางออฟโรด หรือแม้แต่ใช้ขับในเมือง Hilux ก็ยังตอบโจทย์ และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้ก้าวไปอีกขั้น ด้วย Hilux รุ่นใหม่ที่ทั้งล้ำสมัย และคงไว้ซึ่งความทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ หมดจดกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่ดูบึกบึน และดูดันมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยสูงสุดเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบ ให้เฉียบคมโฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความแข็งแกร่งสไตล์กระบะตัวถังมีมิติใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ทั้งในห้องโดยสารและกระบะท้ายด้านหลังมา พร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ทันสมัยและโดดเด่น เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ ให้หรูหรามากขึ้น และกว้างขวางกว่ารุ่นก่อนเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงมีทั้งเบาะผ้าเบาะหนังสังเคราะห์และเบาะหนังแท้สำหรับรุ่นท็อปตัดเย็บอย่างประณีตแผงคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง สิบสอง นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางที่เต็มอรรถรสแผงมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบสามารถปรับโหมดการแสดงผลตามสไตล์ผู้ขับขี่ได้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังใส่เทคโนโลยี Connected Car เข้ามาเต็มรูปแบบผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการเช็คระดับน้ำมันเช็คตำแหน่งรถ หรือแม้แต่สั่งล็อกประตูผ่านแอปพลิเคชัน และยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวก และปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะคือหัวใจสำคัญของ Hilux และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ก็จัดเต็มเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบใหม่ ให้กำลังสูงสุดมากกว่า สองร้อยสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้สามารถบรรทุกหนัก และลากจูงได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของ Toyota เน้นการประหยัดพลังงาน และการปล่อยไอเสียต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับสายคลาสสิกที่ชอบควบคุมเอง และเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่พัฒนาใหม่ ให้ตอบสนองรวดเร็ว และราบรื่นยิ่งขึ้น Hilux สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบทั้ง Normal Eco Power และ Off-Road ระบบช่วงล่างก็ถูกพัฒนาใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลกว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแกร่งสำหรับการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ความปลอดภัยคืออีกหนึ่งจุดที่โตโยต้าไม่เคยละเลย Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครบทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีความเสี่ยงการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมการช่วยดึงพวง